คลิปสุดท้ายของจริงนะ
ไม่เอาเก้าอี้เอาคำต้องห้ามก่อน
ไม่ทัน
พวกเราจะทำ
พี่กิต
สาม ทำไมอะ
อยากให้พี่กินมาอีก
ต้อง ไม่รู้จะมาอีกกี่ ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่ด้วยไงเดี๋ยวกิจขอสัมภาษณ์ทุกคนดีกว่า
ผมค่ะ
เนยกิจจะไปแล้วมีอะไรจะบอกก่อนไหม
ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีนะ
มาก็ขอมั่ง
อ่ะกิจจะไปแล้วมีอะไรจะบอกไหมกล้อง
ขอให้เล่น Roblox ตึงๆนะ
ทำไมอ่ะ
กล้องเอาดีๆเอาดี
กล้องก็เห็นพี่กิตเล่นอยู่ประจำอะ
ๆบางทีก็ไม่เล่นนะกล้อง
อ๋อแต่บางทีไม่ได้เล่นนะ เพราะพี่ติดธุระ
ขอให้ Robux เยอะๆ
โอ้ยอะไรของกล้องเรา
แล้วก็ขอให้โชคดีรวยๆเฮงๆ
เหมียว กิจจะไปแล้วมีอะไรจะบอกไหม
อยากจะบอกพี่กิตว่าดูแลตัวเองด้วยแล้วก็คิดถึงมากๆแล้วก็รอเจอกันอีกประมาณปีหน้าใช่ไหม
คิดถึงมากๆ ปีหน้าไม่มา
ไม่แน่ใจว่าปีไหนด้วย
นั่นแหละก็
ปีที่9 กุมภาพันธ์มีนาเมษา
ดูแลสุขภาพด้วยมีอะไรก็ทักมาได้ตอบตลอดเวลา
แล้วกล้องก็กวนจังนะเราอะน้องเหมยพี่จะไปแล้วมีอะไรจะบอกหน่อยไหม ได้บอกมาเลย ไม่ได้บอกหน่อย
ไม่กล้าบอกเลย
พี่จะไปแล้วนะ
เอาเร็ว
คิดถึงพี่กิต
ใช่พี่จะไปแล้ว
อยากให้พี่กิตเล่น Roblox ด้วย
เฮีย
<laughs> ทำไมอ่ะ
ชัดๆ
ก็อยากให้เล่นนะพี่กิตเล่นทุกวัน
อ๋
โอ้
เมื่อกี้เห็นอ่ะ
อ ตอนนั้นไม่มีอะไรทำจริง
เหมือนกล้องเป๊ะๆเหมือนกล้องเป๊ะๆ
ๆตอนนั้น
ไม่เหมือน
ไม่มีอะไรทำจริงๆใช่
เนาะพี่กิตเนาะ คิดถึงพี่กิตด้วย
เดี๋ยวกลับบ้านพี่ก็ต้องไปตัดคลิประนองทั้งหมดเลย
แล้วก็เหมือนบอกว่าอยากให้พี่กิตเล่น Roblox กล้องอะบอกว่าขอให้เล่น
อ๋อ
Roblox ทุกวัน
ใช่
ขอให้เล่น Roblox ตึงๆนะ
ใช่ยังมีอีกคนไหม
ลุงตั้ม
เปล่าไม่มี
โอ้ย <laughs> ไม่เอา
พี่น็อตพี่น็อต
ไม่เอา
พี่น็อตพี่น็อต
เขากำลัง stream เกมอยู่
เขา จริงจังเกมอยู่
เขาตีมเกมอยู่
น้องมิกน้องมิก
ต้อง
มิกมันพูดได้ไหมล่ะ
พูดได้หรือเปล่าอ่ะมิกยังพูดไม่เก่งยี่
เพชร
พูดให้ชัดๆก่อน
บอกกระเด็ดอะ
แต่เพชรกลับบ้านยังอ่ะ
จัง
แล้ว
น่าจะกลับแล้วเพราะว่านั้น โดนพ่อด่า
บอกลำโพงก็ได้
บ๊ายบาย
เก่งมากสิคะ
โอเค ตามเหมียวก่อนทุกคนต้องไปแล้ว เหมียวเหมียว เหมียวพี่จะไปแล้วไปไหนไปบ้านพี่กิ๊ฟ
เอาได้อย่าไปเอาของแป๊บนึง
ไปไปไปเร็ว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 อย่ากิจจะไปแล้วนะครับทุกคน ทำไม
ไปส่งพี่กิตไป
จะไป
มา อันนี้คือทางมืดนะคะทุกคน
โอ้ย
ทางมืดมาก
แล้วประเด็นคือให้เดินมาบ้าบอ เฮ้ยระวังหมานะ ระวังหมานะ
ที่นี่อากาศหนาวบ้า
ใช่
ที่นี่อากาศหนาวมาก
นอนนะ
โอ้
เจ๊
พี่กิดเดินพี่กิดเดินไม่ต้องกลัวเลย
อีกกลัวหมาจะกัดไม่ใช่อะไรหรอก
แกงต้มไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูจับผัดเผ็ดสัตว์
ใจเย็น
แกงส้มแล้วก็ต้องมีผัดเผ็ด
เดี๋ยวกูจะเป็นคนสกลนคร
อันนี้คือทาง
ใช่ อะไร
ด้วย
มาเร็วมาเร็ว
กระเป๋านี่ไม่ใช่เบาๆนะ
จะ หนัก
ทุกคนอันนี้คือทางสะพาน
มันเป็นเสื้อประมาณมีตั้ง7-9 ชุดอยู่
อันนี้คือทางสะพานนะทุกคน
โอ้ยเจ็บมือด้วย
มาช่วยดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเยอะกว่านี้
นี่คือทางสะพานนะครับ ลุยกันเลย
อุ้ย
ขอโทษโทษโทษ
โอเคตรงนี้กิจเคยเดินมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายที
มาระวัง
นู่น นู่นเขารออยู่
มาแล้วจ้า
เบาๆ
มาแล้วทอดมันกรอบ
ทำไมอ่ะ
ขอต้องการผ้าห่ม
หนาวเหรอ
นี่นะครับทอดมัน ไม่
ใช่ป่ะ
ทอดมันฝรั่ง
อีหยังอ่ะ
อะไร
มันฝรั่งทอดนี่มาแล้วมันฝรั่งทอดครับ
ฮะ
แถบกลับเกิด
ตอนนี้ไปแล้วนะ
โรงแรมเปิด
กินละเด็กไม่ทันแต่ไม่เป็นไร
โรงแรมเปิดเมื่อไหร่
ประมาณกลางเดือนพฤษภาครับยังไม่รู้เวลาครับ
ไม่ได้ไปที่กลับทำไม
นี่
นานแล้วมานานแล้วมาวันที่กี่นะ
ดูดิ มาตั้งแต่โอ้โห15 เมษา
เออนี่จะเดือนจะครึ่งเดือนแล้ว
สองสัปดาห์ครับ ตอนนี้ต้องกลับแล้วนะ โอเคทุกคนกิจขอปิดก่อน
เออ
เดี๋ยว ล้อหมุนตีล้อหมุนมา2 ทุ่มตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
ลูกเก่งหัวดีนะ
เออ
เออตัดวิดีโอเก่งนะแม่ลูกไปดูว่าลูกขำนี่ไอ้พี่ขำมาที่เรากิดลงอะอะไรว่าที่ว่าตบหัวเด็กกัน ไอ้ที่มาพูดแล้วก็ลูกกิดก็ป้าบว่าไอ้เหี้ยโคตรฮาเลย
<laughs> เอาลง TikTok ด้วยแล้ว
เออตลกนะ
แต่ ว่าโดนความรุนแรง
เดี๋ยว
ก็เลยโดนลบ
เอาจริงเหรอ
ตอนนี้คนดูประมาณ 13,000
โอ้โห
คนกดใจประมาณหลักพันอ่ะ
โคตรตลกอ่ะคลิปนั้น
ถ้าสมมติว่าไม่โดนความรุนแรงนะบอกเลย มีถึงหลักล้าน
จริงเหรอ
มีโอกาสเลยแหละ แต่ไม่เป็นไรโดนลบแล้ว
เด็กมันเด็กมันด่าอะไร
แต่ยังมีใน YouTube ไม่โดน
อ๋อ เด็กมันด่าว่าอะไรเด็กมันด่าว่ากลวยบอก
หลักพัน ใช่
เออกลวยแล้วลูกกินก็เดินมาจากด้านไหน
ใช่
ป้าบ ลูกขำที่หน้าเด็ก
ตอนแรกกินตบไปเห็นเดินมาไม่รู้จะทำอะไรกับกล้องเกี่ยวเลยตบก่อนพอมาดูหลังกล้องโอ้โหมาด่านี่เองสมควรบรรยากาศตอนนี้คือแบบโคตรหนาว <laughs> คือแบบหนาวมาก แต่อากาศมันกำลังดีนะเพราะว่ามันติดภูเขา คิดถึงวันวานตอนนู้นมากเลย นะ แต่ว่าตอนนี้นะครับผม รถจะออกแล้ว <laughs> ต้องรีบไปก่อน
แม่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 เนี่ย แล้วฝั่งนี้เป็นสนามบาสฝั่งนี้เป็นตรง แล้วเวลากลับถูกไหมอ่ะโอ้
เด
แม่อยู่ระนองกี่ปีแล้ววันนี้
ดูทรงว่าไม่ทันไฟเหลืองไฟเขียวแน่ๆเลย
ดาวเช้า
ไม่น่าทัน
เอา ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันและไฟเหลือง
เบรกอย่างนี้อ่ะเบรกอย่างนี้อันตราย
จบ จบจบจบ
ไปเลยไปนั่นได้ไปนั่นนะ
ไปเลยครับไปให้ถึงเส้นขาวครับ
เออ
นี่ขนส่งอยู่นี่
โอ้ยตายแล้วลืมเอาไว้นั้นมาหนูยังไงดีวะ
กีกำลังจะกลับสงขลาแล้วเนาะซึ่งไปลงหาดใหญ่ กว่าจะถึงก็เช้ามืด
ยังหา
ดูดิ
ไม่ก็กำลังลงหลุมอยู่ เออ
โอเคงั้นกีขออนุญาตปิดแล้วกันเนาะ
บอกว่านั่งเนี่ยนั่งรถพ่วงนั่งรถ
<laughs>
แม่
อ่า
บอกว่านั่งรถเปิดประตูจ้า
<laughs> เดี๋ยวกีคิดว่าต้องปิดแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงบขสน่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มาดูทริประนองของกิจด้วยเนาะ เพราะว่าตั้งใจมามากตั้งแต่3 ปีเนาะ ก็ กิจงั้นกิจก็ต้อง
เงียบ
ทริประนองก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะโอเค เคลียร์แล้ว
นั่นเออเขาตามรถน้ำไปเลยที่เปิดไฟเลี้ยว แม่ ฮะแม่ขับไม่เป็นจริงๆนะเนี่ย เยี่ยนเลยกู เป็นไรอ่ะ
<laughs> โอ้ย
แม่ไม่จำไม่ได้เลยว่ามันไปทางไหนบ้าง แม่คิดแต่แม่ไปทางนี้เหรอใช่ ออกซอย15ละ ใช่ เครียดเหลารถเยอะ